โครงสร้างของพืชดอก ดอกคือส่วนของพืชที่เปลี่ยนแปลงไปมีลักษณะพิเศษ เพื่อทำหน้าที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ ดอกเกิดจากตาดอก ดอกไม้แต่ละชนิดมีความแตกต่างกัน แต่มีโครงสร้างพื้นฐานที่คล้ายกัน เรามาทำความรู้จักส่วนประกอบที่สำคัญของดอกกันค่ะ 1. กลีบเลี้ยง วงกลีบเลี้ยง เป็นวงนอกสุดของดอก ส่วนใหญ่มีสีเขียว ทำหน้าที่หุ้มและป้องกันดอกตูม พืชบางชนิดมีกลีบเลี้ยงแยก บางชนิดมีกลีบเลี้ยงเชื่อมต่อกัน 2. กลีบดอก เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้ามา กลีบดอกมักมีสีสันสวยงาม เนื่องจากมีรงควัตถุ พืชบางชนิดมีกลีบดอกแยก บางชนิดมีกลีบดอกเชื่อมต่อกัน การเชื่อมกันของกลีบดอกมีหลายแบบ กลีบดอกบางชนิดสามารถเปลี่ยนสีได้ เช่น ดอกพุตาน บางชนิดมีกลิ่นหอมเนื่องจากมีต่อมกลิ่น และที่โคนกลีบของดอกมักมีต่อมน้ำหวาน ช่วยในการล่อแมลง วงกลีบดอกเรียกว่าคอโรรา ถ้าหากกลีบเลี้ยงและกลีบดอกเหมือนกันจนแยกไม่ออก เราจะเรียกรวมกันว่าวงกลีบรวม ได้แก่ จำปี จำปา บัวหลวง ทิวลิป เป็นต้นค่ะ 3. เกสรตัวผู้ ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เกสรตัวผู้มักมีหลายอันและเรียงตัวเป็นวง เรียกว่าแอนดรีเซียม มีโครงสร้างประกอบด้วย2ส่วน ดังนี้ 1. อับเกสรตัวผู้ มีลักษณะเป็นแท่งกลมยาวหรือค่อนข้างกลม 2 พู ภายในแบ่งเป็นถุงเล็กๆ 4 ถุง เรียกว่าถุงเรณู บรรจุละอองเรณูจำนวนมาก มีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ สีเหลือง ผิวของละอองเรณูแต่ละชนิดจะแตกต่างกัน ละอองเรณูทำหน้าที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เมื่อดอกเจริญเต็มที่แล้ว ถุงละอองเรณูจะแตกออก ละอองเรณูก็จะปลิวออกมา เกสรตัวผู้ในพืชแต่ละชนิดจะมีจำนวนมากไม่เท่ากัน ในพืชโบราณหรือพืชชั้นต่ำ เกสรตัวผู้มักมีจำนวนมาก ส่วนพืชที่มีวิวัฒนาการสูง จำนวนเกสรตัวผู้จะลดน้อยลง 2. ก้านชูเกสรตัวผู้ เป็นส่วนที่มีลักษณะเป็นเส้น อาจรวมกันเป็นกลุ่มหรือแยกกัน อาจยาวหรือสั้น ซึ่งก็แล้วแต่ชนิดของพืช ทำหน้าที่ชูอับเกสรตัวผู้หรืออับเรณูค่ะ และส่วนประกอบสำคัญส่วนที่ 4 ของดอกนั่นก็คือ เกสรตัวเมีย เป็นชั้นที่อยู่ในสุด เปลี่ยนแปลงมาจากใบเพื่อทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย จึงเป็นอวัยวะสำคัญต่อการสืบพันธุ์ ในหนึ่งดอกเกสรตัวเมียอาจมีตัวเดียวหรือหลายอัน การเรียงตัวกันเป็นวงของเกสรตัวเมียเรียกว่าจีเนเซียม เกสรตัวเมียประกอบด้วย 3 ส่วนคือ 1. ยอดเกสรตัวเมีย เป็นส่วนที่พองออกมีลักษณะเป็นตุ่ม แผ่แบนเป็นแฉก เป็นพูและมีน้ำเหนียวๆหรือขนคอยจับละอองเรณูที่ลอยมาติด 2. ก้านชูเกสรตัวเมีย เป็นส่วนที่มีลักษณะเป็นเส้นหรือก้านเล็กๆ อาจยาวหรือสั้นเชื่อมต่อจากยอดเกสรตัวเมียลงสู่รังไข่ เป็นทางให้สเปิร์ม นิวเคลียสเข้าผสมกับไข่ 3. รังไข่ เป็นส่วนที่พองออกมา ลักษณะเป็นกระเปาะยึดกับฐานรองดอก หรืออาจฝังอยู่ในฐานรองดอก ภายในมีลักษณะเป็นห้องๆ เรียกว่าโลคุล ซึ่งภายในมีออวูลบรรจุอยู่แต่ละหน่วยของเกสรตัวเมียที่มีโลคูล ที่ห่อหุ้มไข่ไว้ภายในเรียกว่าคาเพล ในหนึ่งโลคูลอาจมีหนึ่งคาเพลหรือหลายคาเพลก็ได้ แล้วแต่ชนิดของดอกไม้ เมื่อเกิดการปฏิสนธิแล้ว รังไข่จะเจริญเป็นผล ส่วนออวูลจะเจริญเป็นเมล็ดค่ะ